สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดีเดย์ Channel นะคะ วันนี้นะคะ มาดูแลบ้านเนาะให้พี่นัทนะคะพี่นัทไม่อยู่อีกแล้ววันนี้นะคะ ว่างพี่นัทบอกว่าไปธุระนะคะพอแอล มาดูบ้านให้พี่ได้ไหมนะคะโอ้เห็นสายตาแบบนี้เนาะนะคะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ ค่ะนะคะ จะพา FC ชมบรรยากาศทั่วบ้านก่อนเนาะนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศเริ่มแดดแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะเที่ยงแล้วเนาะนะคะเนี่ยนะคะ เราก็จะไปชมต้นนกต้นไม้รอนะคะ เอ๊ะไข่ มันโห มันโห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  เจอแอลไม่ได้เลยค่ะมันโถนะคะ ตลอดเลยนะคะ น้ำที่จะเราลดเมื่อวานนี้เนาะนะคะ ยังชุ่มชื้นอยู่ค่ะ ดินนะ ไม่แห้งเลยค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ยังเปียกอยู่เลยนะคะ คงวันนี้คงไม่ได้รดเนาะเมื่อวานรดเยอะเลยค่ะนะคะ ฮะ ไม่อะไร มานะคะ นี่ก็มาเฝ้าบ้านนะคะ FC นะคะดูแลบ้านเลยเนาะดูเป็นเพื่อนน้องหมานะคะ ไม่รู้ว่ากอกีอยู่บนบ้านหรือเปล่านะคะ ก่อนที่เราจะชมบ้านไลฟ์สดเนาะหรือว่าไลฟ์สดเราก็มาชมนกชมไม้ก่อนเนาะนะคะมีต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ นกนะคะ ที่ประดับประดาตรงนี้ก็เริ่ม เขียวแล้วเนาะนะคะอุ้ย มีหมากด้วย กินสะบ้อนี่เนาะนะคะหมากบัวค่ะหมากบัว นี่น่าจะเป็นนะคะต้นไม้ที่เรารดน้ำไว้นะคะ มาสดชื่นนะคะนะคะ ซื่นแล้วซื่นแล้วนะคะ ไม่คอตกคอพับแล้วค่ะตอนนี้นะคะ หมอกกระดุมนะคะ บริเวณหน้าห้องน้ำเนาะนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ FC ว้าวดอกนี้ก็บานแล้วค่ะนี่เดียวลงดินนะคะ ตอนนี้ก็บานเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยเลยทีเดียวเนาะสีนะคะ สีแบบนี้สีสวยดีเนาะนะคะ สวยมากๆ นี้ ก็จะเป็นน้องเต่านะคะ คือเสน่ห์จันแดงเนาะนะคะ น้องเต่า3ตัวเฝ้าบ้านนะคะ วันนี้โกกิน่าจะอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าประตูหน้าต่างเนาะต่างเปิดอยู่นะคะ น่าจะอยู่บ้านนะคะ ก่อนจะทำอะไรก่อนเนาะเราก็มาชมวิวบ้านก่อนเนาะนะคะ ต้นไม้นะคะชอบต้นไม้นะคะ เห็นต้นไม้บ้านพี่นัทก็ร่มรื่นดีค่ะ ตอนนี้ลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ นี่ก็เป็นดอกที่ดีปลูกไว้เช่นกันนะคะ ออกดอกแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว ร่วงแล้ว FC ชมรอบๆบ้านเลยนะคะ นะคะ เอาคือหัวซุปเขาเนี่ย เอาออกให้สักหน่อย นะคะ เดี๋ยวไม่โตเท่าเพื่อนเนาะนะคะ จะเดินไปด้านนี้นะคะ นี่คือด้านข้างของตัวบ้านเขานะคะ เนี่ย โตไปแล้วนะ ก็จะเจอนะคะ ต้นไทรเกาหลี อย่างนี้นะคะ ไทรเกาหลี ที่ปลูกไว้ตอนนั้นเนาะนะคะ เนี่ย มันจะเป็นระเบียงด้านหลังของตัวบ้านเนาะด้านนี้นะคะ จะเป็นทางเดินนะคะ จะสู่หาบันไดนะคะ ด้านหลังนะคะ ไปด้านบนนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องดีเดย์ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ